สวัสดีครับพี่น้อง เสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ย สวัสดีทุกคน ใครเข้ามาแล้ว เสียงชัดภาพชัดบอกหน่อย เสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ย วันนี้อยู่ อยู่เอ่อตอนนี้เรียกว่าอะไร ไม่รู้จะเรียกพื้นดินตรงนี้ว่าอะไร พื้นที่ตรงนี้ว่าอะไรนะ วันนี้ผมมาตัดหญ้านะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ให้เป็นลานกางเต็นท์เพราะดูแล้ว เดี๋ยวจะหมดฝนละ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องมาใครที่มาอัมพวานะครับ อยากให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่าคุณมีเพื่อนคนนี้อยู่คนหนึ่งนะสำหรับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเราไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปยาวๆไปลงใน YouTube ด้วยนะ ฝาก เอฟ ซี ที่ดู เฝ้าดูติดตามเพจผู้ชายมาด้วยนะครับ คือสำหรับ biker biker ขี่มอเตอร์ไซค์ camping อ่ารถยนต์ camper van รถตู้ รถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมีการที่ได้แวะผ่าน อัมพวานะครับ อยากให้เพื่อนๆรู้ว่ามีสถานที่ที่หนึ่งนะครับของเพื่อนคนนี้นะ ให้มา camping ได้ฟรีนะครับ ฟรีในที่นี้ก็อาจจะถึงสิ้นปีนี้แล้วกันเนาะถือว่าเป็นการตอบแทนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยว พักเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวจะเดินพาไปดูตรงจุดที่แคมป์นะ ตรงนี้ก็ น่าจะจอดรถได้เป็นร้อยคันนะ หมายถึงจอดเฉยๆนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดจุดแคมป์เนี่ย ถ้าคนที่แคมป์พื้นดินเนี่ย ก็เป็นร้อยๆเต็นท์ก็น่าจะได้นะ แล้วก็มันมีตรงพื้นที่ดินเรียบๆหน่อย เป็นดินแดงที่ผมถมไว้เนาะ แล้วก็มีในสวนมะพร้าวนิดนึง ทีนี้ในสวนมะพร้าวกำลังดูว่า จะมะพร้าวมันก็ผลผลิตมันก็ดีนะ จะโค่นทิ้งก็อะไรอยู่ ก็คิดว่าอาจจะต้องไปซื้อ ไปซื้อตาข่ายมานะ ตาข่ายมาขึงระหว่างต้นมะพร้าวให้ตกมาไม่โดนเพื่อนๆดีไหมกำลังดูอยู่นะ แต่มันก็มีโซนที่อยู่ในสวนที่เป็นมะพร้าวเตี้ยๆที่แบบ อ่ามันก็ อ่า น่าจะรอดปลอดภัยนะ ดูแล้ว แต่ว่าไอโซนข้างนอกมี แล้วก็มีคลองน้ำนะครับ ตกปลาได้ ใครสายตกปลานะ ก็มาได้เลย เพราะว่าเป็นคลองธรรมชาติ ผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ บางคนถามว่ามีปลาอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้ปลาอะไรมันจะว่ายเข้ามาในคลองนะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมีปลาอะไร <laughs> ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน มีคนถามว่าปลาอะไร <laughs> โอ้ยร้อน เสียงชัดภาพชัดไหมครับ เสียงชัดภาพชัดกดหนึ่งให้หน่อย โอ้ยร้อนมาก ร้อนจริงๆ ใครที่ผ่านมาอัมพวานะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์สายแว้นแคมปิ้งนะ ไม่มีที่นอนที่พัก มีเต็นท์มาอันนึงก็มาโยนไว้ที่ลานผู้ชายอัมพวานี้ได้นะครับ แล้วก็ นอนไปเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงิน มีคนถามว่า มีห้องน้ำไหมมีนะครับ ห้องน้ำมีอาบน้ำได้นะครับ แล้วก็นั่งทำธุรกิจ ธุรกิจหนักธุรกิจเบาทำได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นชักโครกนะครับ ไม่ใช่นั่งยองนะ เรามีห้องน้ำแยกแล้วก็รวมๆกันนะครับ ห้องน้ำมีน้ำมีไฟฟ้าไหมไฟฟ้ามีนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนมีรถ camper van ที่มันจะต้องจอดไฟ เสียบปลั๊กติดแอร์อะไรเงี้ยก็มาได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ห้ามได้ห่วงเรื่องเรื่องไฟฟ้าเรื่องประปาอะไรเท่าไหร่นะครับ อยากให้ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี เนี่ยผมอยากทำอะไรตอบแทนนะ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่ผ่านมาก็มาจอดนอนได้เลย อยากให้ทุกคนรู้ว่า เอ่อ ที่อัมพวาเนี้ยมันก็มีเพื่อนคนนี้อยู่คนหนึ่งนะ ที่ การผ่านไปผ่านมาก็จะพึ่งพาอาศัยกันได้นะครับ โอเคไหมทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นตอบ เสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ยอ่าบนบนนี่ได้ยินกันไหมอ๋อไม่มีไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ มีแต่คนเข้ามานะครับผม เสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ย โอ้ยร้อน พร้อมหรือยัง เดี๋ยวจะพาไปลุย เดี๋ยว จะพาไปลุยนะครับ ตรงนี้ ก็เป็น ที่ดินของพวกเรานะครับ พวกเราในที่นี้ก็คือใครที่เป็น เอฟ ซี ผู้ชายอัมพวามาได้เลยนะ มาได้เลยนี่นี่นี่ ผมกำลังให้ทีมงาน ตัดหญ้าให้อยู่นะ ก็เดินไปได้บายบอเลยนี่ถือกล้องสองตัว <laughs> มือขวาถือกล้องโทรศัพท์ไลฟ์สดนะครับ มือซ้ายถือ ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม ซึ่งเป็นพระเอกของผมในช่วงนี้อยู่นะครับ มันเล็กแล้วก็พกง่าย บริหารจัดการง่ายเหลือเกินตรงนี้ อ่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูจุดนี้นะครับ เดี๋ยว จะทำเป็นจุดแคมปิ้งนะพี่น้อง แจ๋วเลย นี่นี่นี่ แล้วก็ใน ในคลองเนี้ยจริงๆแล้ว เดี๋ยวเอากล้องนี้ให้ดูด้วย คือในคลองเนี้ยจริงๆแล้วผมเอาแมคโครมาขุดไปรอบสองรอบสามรอบแล้วนะ สามสี่วัน ทีนี้คือไม่รู้เป็นอะไรน้ำที่นี่นะครับ มันสมบูรณ์ ดินมันสมบูรณ์นะหญ้าขึ้นเร็วมาก แล้วก็ในคลองตอนนี้ผักบุ้งเนี่ยขึ้นเต็มคลองเลย กำลังคิดว่าจะเอา รอกคลองมันขึ้นมายังไงดี ใจหนึ่งก็เสียดายผักบุ้งนะ เพราะว่ามัน มันดูเหมือนจะไปทำอะไรได้ เหมือนจะไปต่อยอดให้ใครได้ หรือว่าใครที่ผ่านมานะครับ ใครที่ผ่านมาแถวนี้เราจะมาแคมปิ้งนะครับ ผักบุ้งเนี่ยเก็บกินได้นะ แล้วก็ต้นมะพร้าวของผมเนี่ยที่อยู่รอบๆก็เก็บกินได้เหมือนกันนะ <laughs> คือเราไม่ได้ห้ามได้หวงนึกว่า อยากให้นึกว่ามาบ้านเพื่อนสนิทคนนึงแล้วกันเนาะ ในคลองเนี่ยปลาเยอะมาก วันก่อนผมเอา คือผมไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดแถวบ้านผมเว้ย มันมีอยู่คนหนึ่งเขาเอาปลาทั้งโกะมาทิ้งไว้ในคลอง แล้วมันก็มีปลามาลุมๆกิน วันก่อนนั้นผมไปซื้อปลาทั้งโกมากินกับกาแฟใช่ไหม ผมก็เลยแบ่งบางส่วนโยนไว้ในคลอง นะ แล้วก็ผ่านไปครึ่งวันผมเดินมา เอ๊ะตัวอะไรตะคุ่มตะคุ่มปลาอะไรวะมันกิน แล้วทำไมมันว่ายช้าวะ พอเดินไปดูใกล้ๆมันเป็นตะภาพน้ำ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าการที่ในคลองในน้ำเนี่ยมันมีเต่าหรือพวกตะภาพเนี่ยคือว่าน้ำเนี่ยหรือแหล่งนั้นน่ะ มันสะอาดนะ อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าน้ำมันสะอาด ทีนี้วันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เรากำลังทำความสะอาดรอบๆนี้อยู่นะครับ ใคร ใครที่มาเนี่ยเราเห็นตรงนี้อาจจะดูยังเลอะเทอะอยู่เนาะ ก็ต้องกราบขอโทษด้วยทีมงานกำลังเร่งมือทำนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนมันแรงมาก ฝนตก นะดินดีน้ำดีก็ต้นไม้ขึ้นขึ้นเยอะมากเนี่ยดูดูรอบๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะตัดแล้วก็เคลียร์พื้นที่นี้ทั้งหมดนะ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ พื้นที่ตรงที่มันเขียวๆตรงเนี้ยลองดูนะครับ ใครที่ผ่านมาเอ่อก็ถ้ายังไงก็อาจจะ inbox หรือว่าทักมาในเพจก่อนก็ได้นะว่าจะขอเข้าพื้นที่อะไรยังไง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนที่ดูแลพื้นที่เขาจะได้รู้ว่าใครไปใครมานะครับ แล้วก็อยากจะมาแคมปิ้งเนี่ยก็คือโซนนี้โซนนี้เลยนะ โซนนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีภาพก็จะให้ทีมงานตัดให้ดู ตัดภาพสลับว่าโซนเนี้ยที่เพิ่งตัดหญ้าเขียวๆเนี่ยกางเต็นท์แคมปิ้งได้หมดเลย แล้วก็มันมี background ฉากเป็นต้นมะพร้าวเนี่ย background เป็นสวนมะพร้าวนะ ก็คือตอนกลางวันแบบนี้ก็อาจจะร้อนหน่อยนะ ตอนโอ้ยเดี๋ยวถือกล้องลำบากแล้วกัน ตอนกลางวันแบบนี้อาจจะร้อนหน่อยนะพี่น้อง กลางวันแบบนี้อาจจะร้อนหน่อย แต่ว่าพอแดดร่มแล้วเนี่ยอากาศดีอยู่ได้ หรือใครบอกว่านู่นนี่นี่ยังอยู่ได้ไหมนี่ไลฟ์สดให้กลางแดดนะ ห้องน้ำมีนี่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 ห้องน้ำ อยากดูห้องน้ำไหมเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำอ่าโอเค ก็คือ อ่าอันนี้เป็นกองไม้ผมนะ ผมซื้อไม้เก่ามาคือเขาบอกว่ามันต้องซื้ออ่า ซื้อเยอะมันถึงได้ถูก ผมก็เลยซื้อไม้เก่ามาเยอะมากนะ แล้วมันก็ได้ถูก พอถูกเสร็จปุ๊บผมก็เอามาสร้างร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็บ้านพักเล็กๆน้อยๆคือต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการอัปเดตสำหรับคนที่กางเต็นท์ บางคนกางเต็นท์ได้ก็กางไป บางคนแบบอุ้ยฉันไม่อยากกางฉันอยากมาไวไปไว เราก็มีห้องพักให้ด้วยนะ แต่ห้องพักเนี่ยมัน ไม่ได้สวยหรูและหูฐานอะไร ห้องพักเนี่ยมันก็คืออัปเกรดมา มาจากกางเต็นท์เพื่อว่าแบบ เพื่อนๆไม่ต้องมานั่งเก็บนั่งกางก็มุดหัวนอนอาจจะต้องอ่า เอ่อยังไงอะบางคนมากับเพื่อนเงี้ยเพื่อนมันชอบกางเราไม่ชอบเราก็มานอนบ้านแล้วกันก็มีเตียงมีหมอนมีพัดลมให้แต่ว่าไม่ได้หรูหราหมาเห่าอะไรก็หนึ่งคืนสองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้โปรโมชั่นนะฟรีอาหารเช้าหนึ่งคนนะถ้ามาสองคน จากสองร้อยห้าสิบก็ขอเป็นสามร้อยห้าสิบบาท โอเคพร้อมยัง โอ้ อันนี้คือห้องน้ำเรานะ นี่ก็ดู รกๆมีหญ้ามีเถาวัลย์หน่อยเพราะว่าวันนี้เราให้ทีมงานมาตัดหญ้านะ นี่นี่เป็นชักโครกแบบนี้ โอเคไหม มีฝักบัว ราวพาดผ้าคือผมไปแคมป์หลายที่นะ ไปมาเยอะเลยในประเทศหรือว่านอกประเทศก็แล้วแต่ บางที่จุดแคมปิ้งเนี่ยคือทำดีหมดแล้วยกเว้นราวพาดผ้าไม่มีราวตากผ้าเดินเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆเคยเป็นไหมเข้าไปในจุดแคมป์แบบ เฮ้ย สบู่กูจะวางไว้ไหนวะ เอ่อผ้าขนหนูกูจะวางไว้ไหนวะถุงผ้าอาบน้ำเอ่อเป้ย่ามกูจะแขวนไว้ไหนวะคือมันไม่มีที่แขวนของ เนาะผมก็เลยใช้ไม้เก่านะเราเราไม่ได้ได้ลงทุนอะไรเยอะนะเรามีไม้อยู่แล้วช่วงนี้เราซื้อไม้มาเยอะเราก็เลยใช้ไม้เก่าเนี่ยมาทำเป็นราวพาดผ้าแล้วก็ไอจุดเนี้ยมันอยู่ห่างจากถนนนะครับ ผมก็เลยแบบนี่นี่นี่ตอนนี้ที่ห้องน้ำเนี่ยบอกตามตรงยังไม่มีไฟฟ้าปอกแป๊กนะแต่ว่ามี ไฟโซลาร์เซลล์ ดวงนี้ก็สว่างใช้ได้นะครับก็อยู่ได้ประมาณครึ่งคืนเนาะใครที่จะอาบน้ำหลังจากเที่ยงคืนก็เตรียมพวกไฟมาด้วยนะไฟชงไฟฉายมาเข้าห้องน้ำกันเนาะส่วนไอ้จุดกลางเต็นท์แคมป์เนี่ยเดี๋ยวเราลากสายไฟไปให้ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้เราก็วันนี้เรากำลังเคลียร์พื้นที่ตัดย่งตัดหญ้าอะไรให้เรียบร้อยดูให้มันเรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยพื้นที่เนี้ย ข้างหน้าเนี่ยมันตอนนี้กลางวันตอนเช้ากับกลางวันเนี่ยมีข้าวผัดราดหน้าขายมีก๋วยเตี๋ยวขายเนาะ ก็หวังว่าเออเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยผู้ชายอัมพวาเท่จังหล่อจังให้กางเต็นท์แคมปิ้งฟรีด้วยไม่ได้หล่อขนาดนั้นคือผมหวังว่าหนึ่งนะเวลาคุณมากางเต็นท์มาแคมป์ฟรีน้ำฟรีห้องน้ำฟรีไฟฟ้าฟรีเนี่ยก็หวังว่าเล็กๆจะมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วสักชามครึ่งชามนะผมมีร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่หน้าที่นะมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวผัดราดหน้าอาหารตามสั่งอยู่ตรงนู้นนะ ก็ก็พูดไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวคนโอ้โห ทำไมรูปหล่อใจดีอย่างงู้นอย่างนี้มันมันก็ไม่ได้มีฟรีอะไรทั้งทั้งเอ่อทั้งหมดเนาะก็จริงๆเราก็หวังให้ หวังให้ทุกคนได้มาจุดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่นะครับเนาะรวม รวมพื้นที่แดงๆนี้แล้วก็ต้นมะพร้าวมะพร้าวนั้นสี่ไร่ตรงนี้อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ตอนนี้เลยว่า ใครที่จะจัด meeting นะ ใครที่จะจัด meeting จัดอีเวนต์อะไรที่อัมพวานะครับ เพราะว่าอัมพวาเนี่ยมันไม่ห่างจากกรุงเทพนะ ก็มาดิวมาประสานได้นะ จะเช่ายังไง ค่าน้ำค่าไฟอะไรยังไง จัดอีเวนต์อะไรก็มา มานะ ที่นี่ open เปิด ส่วนใครที่มาเป็นกลุ่มมาจะ มอเตอร์ไซค์สิบ ยี่สิบ คัน ต้องการจุด camping ใกล้กรุงเทพอัมพวานะ ใกล้ตลาดน้ำอัมพวา ใกล้ตลาดร่มหุบรถไฟ ใกล้ตลาดน้ำดำเนิน ใกล้ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬาก็ทักมาได้เลยนะ มากางเต็นท์ camping ที่นี่แล้วก็ ช่วงกลางวันเนี่ยเราก็ไปทำกิจกรรมรอบๆนี่ไหว้พระไหว้เจ้าเที่ยวตลาดน้ำอะไร ส่วนกลางคืนเราก็มา camping ที่นี่กันเนาะ เดี๋ยว ผมอาจจะต้อง จัดบริเวณนี้อีกหน่อย ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะปูหญ้าตรงนี้ดีไหม แต่ตอนนี้โกยดินในคลองเนี่ยขึ้นมาตากที่ที่ฝั่งเนี่ย แล้วมันโดนแดดได้สัก ตอนนี้เกือบเกือบปีแล้ว มันก็แข็งดีนะกำลังดูอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะลอกคลองตรงนี้ครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ ถ้าเดินข้ามมันจะมีสะพานอยู่นะครับ ตรงนี้ มันจะมีสะพานอยู่นะครับ ถ้าเดินข้ามไปเนี่ยมันจะมีคลองอีก เดี๋ยวผมนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมันจะมีอีกเจ็ดแปดคลองนะครับ เพื่อนๆเดินข้ามไปแล้วก็ไปตกกุ้งตกปลาได้เลย ในนี้ปลากุ้งชุกชุมมากแล้ว ถ้าเกิดมองด้วยโดรนนะครับ จะเอาเครื่องบินบินไปเนี่ย จากต้นมะพร้าวต้นนี้ไปถึงวัดจุฬาผมว่าไม่น่าเกินห้าร้อยเมตรนะ ก็เห็นวัดจุฬาแล้ว ก็หมายความว่าพูดเล่นๆขำๆ ถ้าเราว่ายน้ำหรือเดินผ่านล่องสวนไปนี่ก็ถึงไอ้วัดจุฬาท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ พื้นที่นี้คนก็ถามว่าพิกัดตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ พิกัดของเราเนี่ยถ้าเพื่อนๆ search นะครับ ให้ search ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนอัมพวานะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันเป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ว่าผมไม่มีเรือ <laughs> ผมทำเป็นเรือนไม้ๆผมก็เลยใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนอัมพวานะครับ ลอง search ใน Google Map ดูนะครับ ถ้าหากว่าใน Google Map ยังไม่เจอนะพี่น้อง ใน Google Map ยังไม่เจอให้ search ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาสมุทรสงครามนะครับ ก็พิมพ์ว่าทททสมุทรสงครามก็จะเจอแล้ว เพราะว่า ที่ผมพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวร้านมันอยู่นี้ ส่วนตึกข้างหลังสีเทาๆเนี้ยเป็นตึกของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เราใช้พื้นที่ติดกันเลยเนาะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูข้างหลังผมอ่ะบ้านหลังนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะ บ้านหลังน้อยนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะ มีเตียงนอนมีพัดลมให้อย่างเดียวนะ แล้วก็มีมุ้งหลังหนึ่งกันยุง ทีนี้บ้านหลังแบบนี้นะครับจะสองร้อยห้าสิบบาทต่อคืนต่อคน มาสองคนก็คือขอขอค่าน้ำค่าไฟเพิ่มหน่อยเป็นสามร้อยห้าสิบส่วนพื้นที่ข้างหลังนี้ที่ผมพาเดินไปดูสักครู่เมื่อกี้เป็นหญ้าเขียวๆแดงๆพื้นดินแดงที่ถมไว้ตรงนั้น มุมตรงคลองนั้นตกปลาได้ฟรีตกกุ้งได้ฟรีนะครับกางเต็นท์นอนได้ฟรีใครจะเอารถ camper van มาจอดนอนได้ฟรีเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าถ้าเกิดมาอัมพวาแล้ว มีผู้ชายอัมพวาคนนี้เป็นเพื่อนหนึ่งคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะโอเคไหม ใครคิดว่าโอเคพิมพ์ว่าโอเคมาแล้วก็อันนี้คือหน้าที่ของเราเดี๋ยวเราพามาดูนะครับที่ผมเดินออกมานี่ติดไฟแดง รถที่มาจากไฟแดงเนี่ย ก็คือผ่านวัดจุฬามาแล้วหนึ่งกิโลเมตร รถที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือมันมา ผ่านวัดจุฬามาแล้วติดไฟแดงก็จะเจอเราเลยนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับอันนี้ช่วงนี้ผมติด ติดงานอีเวนต์ติดงานออกทริปกิจกรรมทำทัวร์เยอะนะครับก็เลยยังสร้างไม่เสร็จผมจะสร้างตรงนี้อีกสามหลังห้าหลัง เป็นบ้านหลังน้อยๆเผื่อใครมาเพื่อนกางเต็นท์ตัวเราไม่อยากกางนะหรือเรามาเดี่ยวๆมากับแฟนอยากจะมาเที่ยวอัมพวาแล้วก็ได้ข่าวว่าที่อัมพวาเนี่ย อาหารแพง อาอาหารแพงที่พักแพงต่อไปนี้จะไม่ได้ยินคำนี้แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆรู้จักผู้ชายอัมพวานะครับ ที่พักเราจะถูกมากอาหารเราจะถูกมากพอกินได้ นะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ ให้เพื่อนๆทุกคนคิดว่าเป็นของเพื่อนแล้วกันเป็นของเพื่อนคนนี้เราเป็นเพื่อนกันไม่ต้องทำอะไรมากกดติดตามไว้นะ subscribe ไว้ follow ไว้นะให้รู้ว่าเป็นเพื่อนกันทีนี้ก็มาได้เลยก่อนจะมาก็อาจจะรบกวน inbox เข้ามานิดนึงนะว่าเอ้ยผู้ชายอัมพวา ถ้าจะอยู่บ้านพักเล็กๆก็บ้านว่างไหมโอเคถ้าว่างก็ว่างบ้านไม่ว่างเนี่ยฉันมีเต็นท์เข้าไปฉันไปกับเพื่อนห้าคันห้าคนเข้าไปได้ไหมอ่ะได้เลยก็มันก็จะได้เป็นลายลักษณ์อักษรหลักถงหลักฐานว่าเออมีเพื่อนมาเยี่ยมมาหานะก็เข้าไปได้เลยนะครับนะโอเคไหม ถ้าโอเคพิมพ์ว่าโอเคมาด้วยส่วนใคร ใครที่เป็นเพื่อนกันกับเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยใครที่กดติดตามแล้วนะ พิมพ์มาหน่อยพิมพ์ว่าติดตาม ใครที่กดติดตามผู้ชายอัมพวาแล้วพิมพ์ว่าติดตามให้หน่อยวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่มีหลายคนมาทานมาชิมแล้วนะก็ฝากเช็คอินด้วย <laughs> ฝากเช็คอินด้วยนะ เอออร่อยไหมอร่อยคอมเมนต์มาได้เลยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวของนักเดินทางเราเดินทางไปทั่วหลายประเทศเราเดินทางไปทั่วประเทศนะเราชิมมาเยอะแล้วนะก็อยากจะให้เพื่อนๆมา กินก๋วยเตี๋ยวของนักเดินทางหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะโฆษณาให้กับพื้นที่ใกล้เคียงนะ ผมจะโฆษณาให้กับพื้นที่ใกล้เคียงนะ ตอนนี้ร้านเราพื้นที่เราผู้ชายวาอยู่ติดตลาดไฟแดงนะครับพอเราติดไฟแดงเรามาจากกรุงเทพหรือสมุทรสา สมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยพอเราติดไฟแดงเลี้ยวซ้าย จะเป็นตลาดน้ำอัมพวาหนึ่งกิโลเมตร เราตรงไปจะเป็นวัดจุฬามณีท้าวเวสสุวรรณหนึ่งกิโลเมตรนะตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรา ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวเราเป๊ะๆเลยนะครับตรงข้ามมันเป๊ะๆเลยจะเป็นร้าน ซี เจ อ่าเป็นห้าง ซี เจ นะครับ เลยจากห้าง ซี เจ ของเราเป็นร้านหมูสมนึกนี่ผมโฆษณาให้เพื่อนบ้านด้วยนะฟรีนะไม่มีไม่มีเก็บตังค์เป็นร้านหมูสมนึกเดินไปเลยไปเป็นร้านนั่งกินนั่งดื่มภาวานะครับ อ่าแล้วก็ข้างหลังผมนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับไม่รู้กล้องกล้องซูมไปเห็นไหม เป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสาขาสมุทรสงครามนะครับตั้งอยู่นี่เลยใครที่มาแล้วหาพิกัดไม่เจอให้ search ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาสมุทรสงครามหรือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนอัมพวานะครับ อ่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ Amphawa แต่ว่าสไตล์ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเนาะ ส่วนไลฟ์นี้คลิปนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรมากแค่มาแนะนำ แนะนำเอ่อ สถานที่เพิ่มเติมสำหรับเพื่อนคนนี้นักเดินทางคนนี้เพื่อนๆใครที่ติดตามผู้ชายอัมพวาก็จะเห็นแล้วผมไปหลายที่ในโลกนะไปเกือบจะทั่วประเทศเกือบจะทั่วไปแล้วนะเสร็จแล้วก็อยากทำอะไรให้กับเพื่อนๆบ้างใครที่ติดตามแล้วก็ยุคนี้สมัยนี้ถ้านับย้อนหลังไปห้าปีที่ผ่านมานี้การท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งของชาวไทยเราเนี่ย fever มาก fever มากเอ่อมันฮิตติดมากนะก็เลยมาทำเป็นลานกางเต็นท์ตรงนี้แต่ลานกางเต็นท์ของผู้ชายอัมพวาจะไม่ได้ หวังผลกำไรจะเรียกว่าจะคืนกำไรให้กับลูกค้าคืนกำไรให้ เอฟ ซี คืนกำไรให้กับผู้ติดตามนะเนี่ยเราจ้างคนมาตัดหญ้านะ มันก็มีค่าแรงงานค่ามนุษย์ค่าเครื่องตัดหญ้าสึกหลอค่าน้ำมันทุกค่านะแต่เวลาเพื่อนๆมากางเต็นท์ที่นี่นะบอกได้เลยไม่มีค่าอะไรไม่เสียค่ากางเต็นท์ ไม่เสียค่าน้ำไม่เสียค่าไฟ ตกปลาได้เก็บผักบุ้งกินได้เก็บมะพร้าวกินได้มะพร้าวของเราเองนะ แล้วมันจะไม่ดีได้ไงวะ <laughs> แค่ว่าอ่าท่านมาหุงหาอาหารทำแคมปิ้งกินเองว่าไปเลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกอย่าลืมร้านก๋วยเตี๋ยวเรา <laughs> นี่ tie-in ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่าลืมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนผู้ชายอัมพวาเรามีข้าวด้วยเป็นยังไงโอเคไหมโอ้ยเดินไปรอบหนึ่งร้อนเลย โอเคป่ะ เพื่อนๆโอเคพิมพ์ว่าโอเคมาให้หน่อยนะ เป็นยังไงเป็นยังไงโอเคไหม เดี๋ยวลองดูคอมเมนต์หน่อยมีคอมเมนต์ไหมครับ เอ่อเสียใจตอนนี้ด้วยนะครับว่า มันไม่ขึ้นคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเกิด ใคร คอมเมนต์อะไรไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปไล่อ่านดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอบให้แล้วกันนะสำหรับคอมเมนต์ในไลฟ์สดตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้แล้วก็รายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมไปเก็บไฮไลท์แล้วก็ตัดคลิปโบ๊ะบะโบ๊ะบะ ให้เพื่อนๆดูอีกทีว่าพื้นที่นี้มันเป็นยังไงนะ โอ้โหร้อนมาก ปิดไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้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  ฟังเสียงตัดหญ้า ร้อนมาก ปิดแล้วพี่น้องขอบคุณมากครับ เดี๋ยวฝากทีมงานไปตัดสลับนะครับสลับกับ คลิปมุมโดรนมุมอะไรเงี้ยนะ ว่าพื้นที่มันเป็นยังไงแล้วก็คือให้เพื่อนๆมากางเต็นท์ได้ฟรีนะครับถึงสิ้นปีนะครับไม่เสียค่าน้ำไม่เสียค่าไฟ มีห้องน้ำไหมมีห้องน้ำ อาบน้ำได้ไหมมีฝักบัว มีชักโครกนะ ไฟฟ้าก็ถ้าเกิดใครอยากใช้ขอเสียบได้ไหมก็เสียบได้นะครับแล้วก็มีปลั๊กอยู่ตามจุดนะส่วนเพื่อนๆใครที่มาแล้วไม่ได้กางเต็นท์อยากนอนห้องเราก็มีห้องพักแบบว่าไม่ได้หรูหรานะครับบอกเลยนะแบบบ้านๆสไตล์สวนๆนะใครนอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็ ก็กลับไปนอนที่อื่น หรือกางเต็นท์เอาเนาะส่วนค่าใช้จ่ายในห้องพักของเราเนี่ยไม่มีห้องน้ำในตัวนะสองร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นอาหารเช้า ฟรีอาหารเช้าหนึ่งจานก็คือเป็นข้าวราดแกงหรือข้าวผัดกะเพราอะไรเงี้ยก็สั่งทีมงานได้เลยนะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วก็ไม่มีเก็บค่าอะไรอย่างนี้แล้วอ๋อถ้าเกิดมาสองคนขอเป็นสามร้อยห้าสิบนะมันก็จะมีค่าสึกหรอนู่นนี่นั่นห้องน้องห้องน้ำอันนี้คงไม่ว่ากันนะ อ่ะไปบ๊ายบายติดต่อช่องทางก็ Facebook ผู้ชายอัมพวาเพจผู้ชายอัมพวานี้ก็ได้นะครับ inbox มาแล้วเดี๋ยวทีมงานจัดการให้ สวัสดีครับ